ยอดยอดถึงแล้ววางในแม่น้ำห้วยสะแบก ไร่มะนาวภูริพัฒน์อีกห้าร้อยกิโล สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับส้วัสดีครับสวัสดีครับ
โอ ครับครับครับ
กาแฟเหมือนกันครับ
โอ้พอดีกินกาแฟ
กินกาแฟน้ำบักนาว
โอ้กาแฟมะนาวอีกกาแฟซ่ามะนาวอีกกาแฟมะนาว
ครับกิน อ่า ครับกาแฟดำ
ตัวตัวตัวนี้มันเป็นยังไงโอ้น้ำ
อันบักนาวน้ำบักนาวซื้อๆครับ
โอ้น้ำมะนาวสิ
ในนี่ก็สิมี
กินแก้ยังนี่มันได้นี่
อ่า ผิวพรรณดีครับ อันนี้ก็
โอ้ผิวพรรณดี
น้ำใบเตยครับนี่
เตยน้ำไม่เตย
ครับกินน้ำใบเตยมีอัญชันมีใบเตย
โอ้น้ำไม่เตย โอ้มีอันชันไม่เตยเอาอยู่ในสวนนี่เป็นมั้
ครับของในสวนเฮาบ่มียาฆ่าหญ้าบ่มีหยังครับ
โอ้ในสวน เออ โอ้บ่บ่ได้ใส่ยาขยาด้วยบ่ครับสวนนี่
ว้าวครับ
โอ้น่าสวนน่าสวนน่าสวน โอ้เกี่ยวเขาแล้ว
ครับ
ยังบ่ทันได้ฟาดตัวนี้
ฟาดเล่นไปครับ
ฟาดไปเรื่อยๆตัวนี้
ครับนี่ครับเกี่ยวย
โอ้ค่อยเฮ็ดค่อยเรียนี
ครับ
อืมโอ้
ครับ
โอ้แบบบ่ยอมใส่รถสี
ครับเป็ดไปเรื่อยๆเฮา
อ่าเฮ็ดไปเรื่อย
อันนี้แหละคอยฟาดไปครับ
อ่า
บ้านเฮา
เออ อืมอืมอืม
แอน
โอ้ อืมอืมอืม เขาท่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับนี่
อันนี้เขาเขาเขาเหนียวดอเอามาแต่เมืองลาวครับนี่
ข้าวเหนียวดอมาที่เมืองลาว
ครับเฮ็ดอยู่เทิงโคกคนครับบ่ได้ในแห่หน้าครับนี่
โอ้ยข้าวเหนียวดอเมืองลาวปลูกทั้งโคกก็ได้
ครับเฮ็ดเทิงโคกบ่มีแห่หน้าครับเฮ็ดสวน
โอ้สุดยอดเลยเขาให้ดาบนี่สุดยอดสุดยอดข้าวเหนียว
นี่ครับ เขาให้ ฟาดไป
คือจังไดจังไดไปแบบว่ามันเป็นจังไดคือจังว่าเอาพัดมาที่เมืองลาว
ครับไปออกตรวจน้ำพีน้ำนองได้กินข้าวไหม้น้ำเพิ่นก็เลยขอเพิ่นมาเฮ็ดแนว
เห็นเขาไม่เมืองลาวว่ายังไง
ครับเพิ่นว่าข้าวไหม้เมืองลาวก็เลยขอเพิ่นมาคู่นึงครับ
ลองเมืองกูนี่
ครับเอามาวาน
หรือเมื่อวานทั้งโคกไปเลย
วานทั้งโคกครับนี่เดี๋ยวพายางเบิ่งครับเห็นหน้าทั้งโคกครับบ่มีให้หน้าน้ำเพิ่น
เออ โอ้อ่าอ่าครับครับโอ้
อ่าออกเขาก็ซัดนี้นะครับปัดปึ้ง
โอ้สุดยอด โอ้ครับ
ก็ครับ
ครับ
นะครับดูแบบบ้านๆไปบ่ฟ้าบ่ฟ้า
อ่าสุดยอดสุดยอดครับ
นะครับเก็บผักบวบเก็บผักบวบก่อน
โอ้เก็บบวบน้ำป่ะ
ครับนี่
โอ้สวนบวบปลูกได้คืนกันน้ำกันกับกกปลาบักนาว
ครับ น้ำบักเน่าละแอมเพื่อนกินน้ำกัน
โอ้บักฮุงกะหลาย บักนาวสม สมสมกับว่าไร่มะนาวภูริพัฒน์อีดีตัวนี้
ครับอันนี้ไร่เมล็ดครับเอาบักบวบอ่าอันนี้มะนาวไร่เมล็ดบ่มี
โอ้ ต้น โอ้บักบวบ โอ้บักบวบบอกเก็บมาบังหันนี่บ่ครับบักบวบนี่
บ่มีใน ครับเก็บเดียบมาบางเรื่องนี่
โอ้เก็บมาบังหันนี่โอ้
อันนี้บักนาวไร่เมล็ดบ่มีใน
อืม ครับบ่มีนาย
นะครับ
โอ
พันธุ์นี่บ่มีใน
้มาฮอดพี่
ครับก็จะมีบักทั่วอยู่น้ำกัน
โอ้
ฝั่งนั้นก็จะเป็นบักนาวยักษ์ครับนั่นบักนาวยักษ์หน่วยเฮาบักสมโอนั่นครับ
เอา นี่คือคืองามนี่มันฮุงนี่ไหมพันหยังหูจักพันนี่คือพันพื้นบ้านเฮาบ่
อันนี้พันพันพันขอครับ
พันขอ
ครับไปเฮ็ดอยู่ในเห็นอยู่น้ำห้างผักห้างหญ้าเพิ่นก็ลกขอเพิ่นมาลกมาปลูกเพิ่นเอง
โอ้ โอ้ บักบักฮุงพันขอ
ครับพันขอ
โอ้ เบิ่งเอาครับบักฮุงพันขอเลยครับบักฮุงนี่พันไม้ครับพันไม้นี่บักฮุงพันขอ
เพิ่นกินเพิ่นสาด
เอาสุดยอด
เพิ่นสาดทิ่มไปมันเกิดนึกขางหัวขางห้าวก็มันเน็บ
เออ นี่ ครับ อ่า ผมก็เห็นมาหลายสวนแล้วก็ไม่ได้ว่าพันนั่นพันนี่แล้วว่ามาฮอดสวนนี่พันขอมาซั่น
ครับพันคอ ครับส่วนมากสิเป็นพันคอ
โอ้สายพันธุ์ไม้ครับสายพันธุ์ขอ
ครับสายพันธุ์ใหม่ อ่าบักทั่วบักยัง
<laughs> สายพันธุ์ขอ
บางนี้ก็ที่ปลูกผักหวานแซมครับ
โอ้เป็นยังนี่ผักหวานก็มี
ครับมีผักหวานแซม
โอ้ผักหวาน
อ่า
โอ้เฮ็ดมาได้ที่ปีแล้วครับอันดาบสวนนี่
ก็สวนนี่ก็ห้าปีครับที่นี่ห้าปีนี่
ทั้งทั้งเบิดนี่ ได้ห้าปีแล้วมั้งครับพืชผลหมากไว้ในสวนนี่
ครับที่เขาหกย่างที่หกนะหากว่า
อ่า โอ้ได้ห้าปีแล้วเนาะโอ้เฮ็ดมาได้ห้าปีแล้ว
ครับ ระวังบักนาวเขาก็ใส่บักหวานแซมเกือบทุกต้นครับ
อ่าผักหวาน ผักหวานก็มีในสวนนี่แซม
ครับอยากกินผักหวานก็เด็ดกิน
อ่า อ่ามะกล้วยก็มีนี่นี่กล้วยก็แซมแม่นบ่ครับปลูกแซมไปเลย
นี่หวานปลากล้วย หวานปลาเฮา ครับ พืชมันต้องมักพืชพี่เลี้ยงเห็นบ่เนี่ยครับอยู่ในโฮม
ครับ ครับ
มันญาติกิน
ไม่ ไม่ที่กินได้นี่ปลูกแซมว่าสุแนวเลยตัวในสวนนี่
ใส่มัดแนวแนวกินนี่ครับ
ที่เขามาพอขี่รถเขามาเนี่ยแนมเห็นเลยว่าว้ายกินได้สุแนวตัวนี้ในสวนเนี่ยทั้งหมดโอ้ยกินได้สุแนว
ครับ หอดบักเดือก็มี แซมกันไปบักตะครบกินได้มั้ย
โอ้ป่ะ เบิ่งเบิ่งทั้งพี่ครับเบิ่งเบิ่งทั้งพี่เป็นไงคือเป็นทางง่ายพอเสียรอบมันมีแต่ต้นยังไง
ครับ ครับ ครับนี่มา
สมก็ปลูกได้ห้าปีแล้วเนาะ
มาเบิ่งบักนาวยักษ์บัดนี้ครับอยู่เอาพี่เด้อท่านประธานประธานใหญ่เพิ่นครับนี่
มักนาวยักษ์
ครับบักนาวบนสมโอเด้อนี่ครับเด้อนี่
อ้าวผมว่ามันผมว่ามันมักสมโอเสียดิดิดิ
บักนาว ครับขั้นได้เป็นขันครับนี่ อ่าหวานอมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
มักนาวยักษ์ เอามาได้ใส่ครับเนี่ยเอามาได้ใส่นี่
อันนี้อาจารย์ใหญ่ผู้คนมาสอนปลูกบักนาวเพิ่นให้เป็นขวัญสวน
โอ้ตอนเองมาครับนี่
ครับตอนนี้นี่กำลังตอนนี้นอนนี่เบี้ยสองร้อยครับนี่เบี้ยสองร้อย
ตอนเองเลยมันมานี่โอ้ขยายพันธุ์มาอีก โอ้ เบี้ยสองร้อย
ครับนี่เขาจองนี่ครับเขาจองปกติก็บ่ตอนขายแล้วครับ
โอ้ผู้ใด เออสนใจ เออ
นี่ครับห้าโปกแล้วห้าโปงแล้วครับนี่เองกับแม่บ้านคอยเฮ็ดเล่นไป
อืม เฮ็ดเองมาครับเฮ็ดเองมานี่ โอ้การขยายพันธุ์แน่นอน โอ้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป
บ่ใครเน้นขายครับ
ได้เวลาว่างเวลาว่างๆจากงานเอ่อมามาจากทำงานราชการนี่ก็มาเวลาส่วนมากมาเวลาได้ครับนี่
ครับ ครับนอนอยู่นี่เลยครับเฮ็ดมือย่ำบ่มีแดด
กะ เออยามมื้อแดดเออกะเฮ็ดไปเรื่อย
เออตื่นมาตีสี่ตีห้าก็เฮ็ดเรียนไป
เออเฮ็ดยามมื้อเช้า
ครับ
ยามมื้อเช้าก็ยามยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
อ่า สวยมากก็ไปเฮ็ดงานหลวง
เออยามสวยมากก็ไปงานราชการ
อ่า
ไปตามปกติ
ตกแรงมากก็ปุ่นละครับห้าหกโมงแรงไต่โคมเฮ็ดเอาค่อยบ่ฮ้อน
ตกยามมื้อแลงมา โอ้ โอ้ใต้หกโคมเฮ็ด
ครับไต่โคมเฮ็ดตัดหยังตัดหญ้า
ใจรักการเกษตรคักเนาะโอ้คักเว้ยดาบนี่สุดยอดสุดยอด
ครับนี่บักนาว
เอาใส่เวลาว่างเต็มที่เลย
ครับ
อ่าว่างยามมื้อแลงอ่าทุ่มสองทุ่มมันยังไต่ไต่เฮ็ดไปเรื่อย
อันนี้ ฉายามันบักนาวอ่อนซ่อน เอาไปตั้งไว้ผู้ใดมากก็ยกขึ้นเบิงปู้แล้วก็ว่างไว้ครับบ่มาแล้วก็โอ้บักนาวบอกก็ว่างไว้เขาบ่ซื้อครับ
อืม บักสมโอวะที่ ว้ายเขาบ่ซื้อคือว่าบ่ซื้อมันใหญ่โพดบ่ไง
เออ จ้าเขาอ่อนซ่อนแล้วเขาก็ว่างไว้ครับ
เออ แล้วมันเป็นหยังไง
ครับ บักนาวอ่อนซ่อน เอาว่างไว้เนี่ยจนมัน เน่าที่มันซื้อเขาเจ้าอ่อนซ่อน
โอ้ โอ้บักนาวอ่อนซ่อนมันบักนาวซื่อๆที่
บักนาวอ่อนซ่อน บ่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 สู่บักนาวบ้านบักนาวเฮาบ่ได้
โอ้ โอ้โอ้สูบักนาวหน่อยบ่ได้
เออครับหอมใส่ส้มตำแซ่บ
โอ้ โอ้สูบักนาวหน่อยบ่ได้
อันนี้นี่บีบกินน้ำ
โอ้บักนาวอ่อนซ่อนโอ้นี่ที่มาของคำว่าบักนาวอ่อนซ่อนมันมานี่
ครับบักนาวอ่อนซ่อน ครับ
โอ้ที่มาของบักนาวอ่อนซ่อน
จับเบิ้งแล้วก็ว่างจับเบิ้งแล้วก็ว่างบ่มีคนซื้อ
จับเบิ่งกันว่า บ่ซื้อจักเทื่อ
ครับ
มาจากเบิ่งบักนาวบ่ซื้อแล้วบัดนี้มาเบิ่งบักนาวบักนาวที่เขาซื้อได้บาทนี่
ครับ บักนาวซื้อ
บักนาวซื้อบาทมานี่
ระหว่างกลางกับปลูกกล้วยแซมครับ
อ๋อวางกลางกุกแซม
ครับ
ไอ้ได้ข่าวว่าไปยังไงครับบ้านโกนเอาไปยังครับบักนาวไอ้บักนาว
โอ้ไปให้พระเพิ่น
ให้อาจารย์เพิ่นทั้งผู้สูงบ่ได้ข่าวว่าซั่น
มี ครับ จันเฮ็ดน้ำปานะครับเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดน้ำปะนะน้ำมันโกน
ครับขันน้ำบักนาวมีโยมบัวถาคนเป็นคนขันเฮาเอาของในสวนเฮาไป
เออขึ้น เออทั้งผู้สูงไปถวายเพิ่น
ร่วมทำบุญน้ำเพิ่น
เออร่วมทำบุญนำเพิ่น
ทุกวันโกนครับขึ้นพระผู้สูง
ทุกวันโกนของพระอาจารย์ผู้สูงเพิ่น
ครับ
อ่าครับ
บ่ว่าจะให้พระครับให้โยม
โอ้ปลูกกล้วยไอ้ไอ้มังนาวนี่ปลูกเอ่อจักเม็ดครับความกว้างนี่
หกคูณหกครับ
หกคูณหก
หกคูณหก
อ่าระบานระหว่างกลางนี่ก็ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยแซมครับย่านฮ้อนครับย่านฮ้อนเวลามาเก็บบักนาวย่านฮ้อนก็เลยปลูกกล้วยแซม
ปลูกกล้วยแซม อ่า อ๋อเก็บมังนาวอ๋อปลูกกล้วยแซมไปนำ
ครับแซมผักหวานไปทุก
อ๋อแซม มีอิหยังก็ใส่เบิด
ครับ
ลำยีลำไยมีก็มีตัวนี่
ครับ
ลำไยตากบมีเบิด
นี่ละกล้วยกล้วยปลูกแซมเทวดาหดน้ำให้
โอ้สุดยอด โอ้ไม่แบบโอ้แบบนับแบบว่าที่รอไปเห็นเห็นนี่รอเห็นเห็นนี่บ่บ่
ครับ
บ่เห็นสวนเลยพืชหลากหลายถึงขนาดนี้
ครับ
โอ้มาสวนของ
กล้วยไข่นี่ส่งใส่ครับ
อ่าภูริพัฒน์นี่หลายสุดๆเลยหมากไม้ต้นไม้หลายสุดเลย
ครับพวกกล้วยไข่นี่
โอ้
รสชาติมันที่
โอ้
หวานนุ่ม
กล้วยไข่หรือกล้วยนิ้วมือนางนี่
กล้วยไข่ครับมันที่หวานนุ่ม
โอ้ กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์กล้วยนี่
ครับอยู่นี่มีเอ่อมีน้ำว้ามีเล็บมือนางมีหอมทอง
น้ำว้านิ้วมือนาง เออ เล็บมือนาง มีหอมทองโอ้มีทุกชนิดเลย
ครับ ครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี่จักไรครับทั้งหมดนี่
อันมองปลูกนี่สี่ไร่ครับ
แม่นทั้ง สี่ไร
ทั้งหมดอีกยี่สิบเก้าไร่
ดินทั้งหมดจริงๆดีก็ไรแต่ว่าแบ่งเป็นส่วนๆ
ครับแบ่งเป็นส่วนๆ
อ่าคล้ายๆเออมองมองน้องเรียกปลาก็มี
ครับ อ่ามีคนถามอยู่ว่าปั่นให้แน่มีทีไร
เออ โอ้ย
อ่าผมก็ว่า
เออ
ได้บ่ยากเด้ถ้าอยากได้มาเอาน้ำผมครับอ่า
เออ เออ
อ่าแต่ว่าถามกันว่าเสี่ยวไปเห็นหยังท่านเสี่ยวไปนั่น
เออ เออ เออโอ้
ท่านเอาไปขายบ่ให้ท่านสั่งข่อยขายเองแล้ว
โอ้
ท่านเสี่ยวไปเฮ็ดกินมาครับบ่ต้องซื้อครับ
โอ้ เออก็จะไปเฮ็ดกิน
ผมปั่นเลยผมมีน้ำมีดินมีหยังให้
เออ โอ้สำหรับผู้มาการเกษตร
อ่า ครับ
เออให้เฉพาะผู้มาการเกษตร
ให้เราไม่ให้เฮ็ดเลย
เออ
ขายบ่เป็นเสียไปขายอีกต่างหาก
โอ้ขายเป็นไก่อีกต่างหาก
ครับอย่าไปขายก็ยังบ่มีผู้มาอยู่
เนี่ย เอาการ การตลาดการตลาดนี่เวลาเขาจัดการการการตลาดไปยังไงส่งให้ผู้ใดไปให้เมียบ่
โอ้ยบ่ยากครับบ่ยากลางเทื่อลูกสาวเขาก็ลงเฟซลงโน้ตบุ๊กอย่างเขาไปแล้วครับลง้เฟซลงอย่างขายสั่ง
เมียกับลูกบ่ครับ โอ เออขายไปเลย
ครับแต่ละมื้อก็พวกร้านยำเขาต้องการบักนาวสดมันสิหอม
เออ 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 เออ
อ่าบักนาวนี่ส้มต่างส้ม
ตลาดตลาดส่วนมากที่ไปตลาดส่วนมากที่ไปนี่ตลาดวันเสาร์วันอาทิตย์ยังเฮานี่บ่
บานี่ก็ ตลาดบ่อึดยามมื้อแลงเฮาอยากไปตลาดนัด
อืม
ตามหมู่บ้านนี่เป็นตลาดหลัก
อืม อืมอืมอืม
อ่าเป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวตลาดหลักนี่วันจันทร์ยามมื้อเช้ากับบ้านนากอก
เออ เออ อืม
อ่ายามมื้อแลงกับบ้านน้อมเก้า
โอ้
อ่าวันอังคารกับบ้านหนองแค่น้อยพุ่นแล้วครับอืม
โอ้ เออ อ่ะ
อ่าวันพุธกับบ้านหนองย่าง
โอ้ไปคู่มือตัวนี้
ครับพฤหัสกับหน้ากอกอีก
เออ
วันศุกร์กับหนองแค่น้อยอีกครับ
เออ วันเสาร์
วันเสาร์กับหน้ากอกอีกครับ
เออวันอาทิตย์
วันอาทิตย์กับน้องแค่น้อยกับของเอวสันอีกครับโอ้ยนี่แหละครับผม
น้องแค่หน่อยอีกคือเก่า โอ้ แสดงว่าบุญแรกสิไปเที่ยวส้มตลาดอีกแล้วนี่ตลาดวันอาทิตย์น้องแค่น้อยนี่
ครับ ครับบ่อึดบ่อึด อย่าอย่าไปย่านบ่มีหม่องขายย่านแต่บ่พ่อเขาครับ
โอ้เป็นระเบิด เอา โอ้เนาะค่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 ะแม่นี่เราผมก็เห็นอยู่เออ
อ่า ครับตีไปเลยครับวีละเก้าบาทสิบบาท
เออ วิวิละสามบาทสิบบาท
ครับ
เออ
บาทนี่เครือนึงก็ห้วยเครือละร้อยครับเทวดาหด้น้ำไหมครับนี่บ่ได้หดบ่ได้หยังนี่
เออ โอ โอ้ย ไม่ได้เอง
ครับเบิ่งแต่มันหลายมันสิหดไว้นะครับเนาะมันหลาย
แล้ว เออระบบน้ำ
เออ
มันได้สี่ห้าปีแล้วมันก็สุดยอดเลยให้เทวดาโหดให้
ครับอืม เบิ่งเงาแล้วนี่ครับบ่มีหยังนี่ครับเบิ่งเงานี่บ่มีปุ๋ยบ่มีหยังเลยนี่แต่ว่าเขาต้องมันตัดแต่งกิ่งแน่
โอ้ โอ้เทวดาเออบ่มีปุ๋ยบ่มีหยัง โอ้มันตัดแตงเกียงมัน
นี่จงไว้ ครับอย่าไปให้มีหลายครับเพิ่นญาติกันกินนี่
โอ้แตงนอมันบ่เออโอ้ เออเออแตงนอมันนำเออ
เพิ่นญาติกันกิน
แตงนอโอ้
อืมนี่ครับตัวนี้
โอ้แปลว่าเขาเขาเขาเอาไว้พอดี
ครับจงไว้ต่อเดียวพอนี่
เออเอาจงไว้กามันสมบูรณ์งามโอ
ครับจังสิอันนี้ก็จังไว้ต่อ
้ โอ้ครับครับครับ
แต่น้องแช่ยางบ่ทัน
โอ้หูจักวิธีอีก
ครับแต่ละมองแต่ละมองก็มีผักหวานแซมเนี่ยครับ
โอ้ตรงนี้หูจักวิธีการรักษา อ๋อผักหวานก็มีอีก
ผักหวานมีทุกทุก
อ๋อมีมีคู่มองตัวผักหวานนี่
มีทุกหม่องครับหักบ่เด็ดขายซื่อๆนี่
โอ้แบบ โอ้ผมเคยไปปลูกตาย
<laughs> มันมักคมเนี่ยแต่ว่าใหญ่งำอันนี้มันงำ
โอ้มันมาหอมโอ้ มีมีมีทุกต้นไม้เลยผักหวานนี่ไหมนี่มึงนี่นี่นี่
ครับนี่เบิ่งเตี้ยน้ำก็บ่ได้หดก็แห้งแข็งแงอยู่
อ๋อ น้ำก็บ่ได้หดยังบ่ตายอีก
ก็ยังบ่ตายอยู่
ผักหวานนั่นโอ้แมนโอ้มาเห็นคักคักคักบ่ตายอีหลีบ่ตายอีหลีเออบ่ตาย
ครับครับครับ อืม ครับเฮามาเอาของ
เออเออเนาะเออ
แต่งมันแน่ไปสั่น
แต่งแต่งมานำแล้วเทียมัน
ครับ
ย่ำบางๆหลังจากเลิกงานมาเนาะ
ครับไปย่างไป
เลิกงานราชการเฮามาก็มาหาเลาะเฮ็ดเลาะเล่นไปเออ
ให้มัน ครับให้มันออกดอกก็จะค่อยตัดทีเดียวนี่ครับ
ครับ อืมโอ้คาคีแม่สวนนี่ผสมผสานไปทุกแนวเลย
นี่แหละครับนี่ ครับ
ผสมผสานนี่โอ้สุดยอดเลย
ตัดแต่งกิ่งไป ครับ
นี่มันผสมผสานแท้โอ้ของแท้เลยของแท้ของแท้ต้องที่ไร่ภูริพัฒน์เออครับมีผสมผสานทุกแนว
ครับนี่ก็เฮ็ดเจียวอาวุธประจำกาย
ครับโอ้
บักนาวต้นใดมันสูงกันโน้มมันลงมา
โอ้ นี่นี่นี่คืออาวุธที่ต้องเกียงแตงกิงกันนะเออเออ
ครับซอยได้นี่ครับมันบ่เป็นพวงเป็นพวงเฮากับซอยได้
โอ้
อ่า
อ่าครับครับอ่าอ่า
บักนาวทุกต้นมีเจ้าของเนี่ยครับ
อ๋อมีมีแต่ของคืออย่างครับ
ครับนั่นมดสมครับหลายครับครับนี่
โอ้ คน
มดสม
เอาน้ำนั่นมาสิบ่ได้แย่งไข่มดแดงไปขายบ่ดับ
ครับ โอ้ยบ่อึดครับนี่ก้อยไข่มดแดง
เฮ้ย โอ้ยน้ำแรงมากขายไข่มดแดงต่างหากได้นี่
มีมดสุยางครับมีมดสุยาง
ป้าดพอพอหมุนไปหมุนกันมดระวังนี่คือมดแดงกัดนะครับ
ครับว่าระวังครับระวังเจ้าของเพิ่นเจ้าของของของรักษาเพิ่นครับ
โอ้ระวังมดแดงเนาะ โอ้มดแดงมดแดงอยู่หลายส่วนมากก็มากก็เห็นทางมดแดงหลายแต่แต่แต่ไอ้ตามต้นมังนาวตามต้นกล้วยเนี่ยนะครับโอ้เนาะโอ้มึงเนาะสุดยอดคน
ครับ ครับ เนี่ยครับกล้วยเฮานี่มีเทวดาหดน้ำให้
โอ้เฮ้ยแตงนี่แต่เทวดาหดน้ำ
อ่า ครับ
ระบบน้ำนี่คือบ่บ่บ่ค่อยได้บ่ได้ปั้นเลยว่าไง
โอ้ยบ่แล้วครับเทวดาหดน้ำให้ปีนี้ผลดีครับ
โอ้เฮ็ดแบบธรรมศาสตร์เอาอีหลีเนาะโอ้สุดยอดเลยธรรมศาสตร์ครับ
ครับ นี่ นี่นะครับ
โอ้เที่ยวสวนชมสวนโอ้ก็เลาะเที่ยวมามาพ่อมาพ่อสวนเขียนไว้หน้าทางว่าป้ายไร่ภูริพัฒน์สวนมะนาวว่าท่านมะนาวสวนภูริพัฒน์ว่าท่านหัว
ไปเที่ยว ครับ เพิ่งที่นะครับมันก็ยังดกอยู่
นี่เขาว่ามะนาวอีหลีเลยแต่ว่าบ่บ่มีแต่มะนาว
ครับ
หลายคู่แนวเออ
หลายทุเรียว
มีหลายคู่พืชอ่ามีหลายคู่ชนิดเลย
อ่าเออ เน่าหุ่น
โอ้ดกดกดกตัวนี้สุดยอดดกคักแต่ว่าโอ้งาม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 ดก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 ครับอ่ะ
ครับ นี่นะครับโนมันลงมาเขาอยากได้ไกลนี่ครับเหมือนลูกบักนาวบ้านเฮานี่ครับ
โอ้เบิ่งนอกนอกจากมะนาวอย่างอื่นที่แบบคักๆกว่านี้น่ะไปเบิ่งมีมีมี
โอ้มีครับบักฮงกล้วยหอมทองเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
มีมีมึง เออ ครับน้องป่ามีบ่ครับนี่
โอ้ยน้องปลามีครับสามไรมีฮอดเลี้ยงฮอดบักหอยครับเดี๋ยวนี้
น้องป่าก็มี เลี้ยงหมูโอ้ยมาเบิ่งน้องป่ากับเลี้ยงหรือเป็นไปเลี้ยงปลาไปเบิ่งน้องเลี้ยงปลากับน้องหมูหอยครับ
ครับ ครับ อ่า
โอ้ยนี่ล่ะโอ้มานี่มันถังยังครับตั้งก็ก็แก๊กอยู่นี่
โอ้โอ้อันนี้วิตามินครับนี่
โอ้ วิตามิน
ครับวิตามินเพิ่น
แบบใดนี่
ครับน้ำหมากเฮ็ดเองครับไปตลาดไปขอเขามาหอมครับ
เฮ็ดเองเลยเป็นบ่นี่ เปิดเบิ่งดูครับ โอ้เฮ็ดจากหยังนี่
เอาปลาครับปลามาหมักกากน้ำตาลครับนี่
โอ้ซากสัตว์ซากหยังมีมาใส่โอ้
โอ้เมียนครับหอมแดงใจไว้ครับนี่
โอ้เขาใส่ อี เอ็ม บ่ได้ไง
บ่ได้ใส่เอ็มใส่แต่กากน้ำตาลซื้อมันก็เป็นแล้วครับนี่ครับนี่
โอ้การตานซื้อก็เป็นปุ๋ยเอาไปหดตัวหมังหน้าเฮานี่บ่
ครับ
โอ
ค่อยกรอง้เอา
อืมมีหลายถังหลายถัง
ครับนี่เขามักไว้มักไว้โอ้นี่เป็นแล้วนี่น้ำใสจริงๆเลย
โอ้ โอ้เฮ็ดเองเป็น โอ
นั่นครับปลาละลายหมดแล้วนี่
้ โอ้แต่ต้นต้นพร้อมใส่บ่เนี่ย
โอ้ยใส่ได้เลยนี่
โอ้โนมันพร้อมใส่เลยตัวนี้
ไอ้แก้วเดียวเหลือเฟือ
โอ้เร่งเร่งเร่งหมากบ่ครับนี่นี่ตัวนี้ตั้งแต่โอ้เร่งทั้งหมากทั้งต้นเลยเป็นบ่
ครับ มันก็สุยางแหละครับอ่ามันคือนมเปรี้ยวเฮานี่แหละ
โอ
คือยา
้อ่า
คือแบนคือยังเฮานี่แหละ
โอ้ยางมาว่าสิไปเบิ่งน้องปลามาเห็นน้องน้ำมัก
มัน ครับตุ้มปลาเน่าแต่มีแคลเซียม
โอ้ มาเบิ่งเป็นถังน้ำปัก
มี
อืม
วิตามินทุกอย่างแคลเซียม
อืม สำหรับพืชนี่เหมาะที่สุดเลย
กระดูกปลาครับแคลเซียมคือกระดูกปลา
ครับโอ้เก่งๆว่ะฝีมือฝีมือเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
ไป ครับบ่มีเหม็นครับหอมกากน้ำตาลพ่อ
โอ้แม่น แม่นบ่กินบ่ถือกินมาแล้วบ่ถือกิน
แม่นหมดนะครับทุกมันนี่ ให้ไก่กิน
อืม
ขี่ไก่กับบ่เหม็น
เออขี้ไก่ก็บ่แม่นเออ
ครับ
โอ้ตอนไปว่าไปแทบทุกต้นเลยผมเห็นมามานี่
ครับมาตัน
เออ
พวก
อืม
เพิ่นก็สั่งตอนเฉพาะคนสั่งครับ
โอ้ โอ้ตอนที่พ่อคนสั่งไว้
ครับเขาเจ้าเห็นบักนาวหน่วยใหญ่เพิ่นก็
ให้ โอ้ไผ่ไผ่กินกินนอกินล่ำหมดใส่ล่ำ
สั่ง ครับนี่พวกไผ่กิมซุ่งครับตัดไปเสียบซื่อๆนี่ครับบ่ยากโอ้ย
เอาไผ่ ไผ่กิมซุ่ง
ง่ายครับ
โอ้ไผ่กิมซุ่งซื้อดังตัวไผ่กิมซุ่ง
เออเขาขายนอละห้าสิบหกสิบบาทโอ้ตัด้
โอ
เสียบเอาซื่อ
เออกระท่อมพัดโอ้นี่มันนี่บ่ครับที่ว่าน้องน้องน้องน่ะว่านั่น
โอ้หลายครับนี่น้องเตือนอันนี้
ตัวนี้บ่ครับน้องน้องที่ว่าเลี้ยงบักหอยเลี้ยงปลาน่ะบ่นี่
ครับมัดสุนองปล่อยมัดสุนองครับ
น้องบักหอยนี่ในในนี่แม่นบ่เลี้ยง
ครับในนี่ก็หลายบักหอยเซรีพี่น้องมานี่อยากก้อยนี่
อืม บักหอยเชอรี่ก็มี
หอยเซรีหอยปัง
บักหอยน้อยๆที่เท่บางกี้นี่ก็มีแม่นบ่ครับ
ครับหอยจูบหอยจูบอย่างนี้ครับ
บักหอยจูบมีโอ้มีผักตบผักหยังเอาลงมาปล่อยใส่ไว้บักหอยเลี้ยงบักหอยกิน
ครับบักตบ ยานั้นเขาก็ดึงขึ้นมาเป็นปุ๋ยมัก
แน่นอน อืม โอ้ผักนี่ผักตบเนี่ยคือไม่เฮ็ดปุ๋ย
ครับปล่อยมันหนาก่อนพอเนี่ยเพื่อที่ได้ขยายไปพูดอีก
โอ้ แสดงว่าเขาจังบ่ไปหาทางใหม่ตัวเถอะพวกนี้
ครับครับ
โอ้บ่เฮ็ดแบบบ่ต้องเสียเวลาไปตามหาตัวนี้
อ่า คันคันเขาไปเอาผักตบชวาหมองอื่นอาจจะมี
อืมโอ
เชื้อโรคมาจากข้าผักตบ้ชวาเฮ็ดให้
ครับ ครับครับอืม
เชื้อโรคมาแพร่ในหนองเฮาอันนี้น้ำสะอาด
อืมอืมอืมครับครับอืม
นะครับกล้วยน้ำกล้วยเพิ่นจะกินน้ำการกล้วยโอ้ยจนสุกค่าเครือแน่บ่
เออเอออืมครับอืม ครับอืมครับ โอ
ครับ
้
อันนี้รปภครับรปภ
ห่วยรปภโอ้รปภคอยาว
กล้วยมาเนี่ยครับ
รปภคอยาว
เพิ่น
เขามาบ่ดีดีบ่ดีนี่ได้ยินเสียงเลย
ว้ายครับ ครับเพิ่นบอกเลย
โอ้เพิ่นบอกการกันเลย โอ้เล่าเล่าพ่อพ่อป่ะนี่
ครับครับครับ
สายนี่เดินทีไรมีแต่แมนเบิดตัวนี่
ครับ
อ้าวนี่มันมันแก้ว
โอ้ยนี่มันแก้วปลูกพืชคลุมดินครับนี่ปลูก
โอ้ ได้ มันแก้วสายพันธุ์ไหนว่าเป็นไหนนี่
โอ้ยนี่อันนี้ก็อันมาจากกันมองเดียวกั้นครับพันขอครับ
โอ พันขอคือกัน
ครับไปเห็นยอดมันงาม้เด็ดยอดมากมาเนี่ยบักจกก้นเสียบเน็บเน็บไปว่างหน้าฝนนั่น
โอ พันแก้ว โอ้ โอ้ย ฟาดเข่ามุกมันแก้วสุดยอดเออฟาดเข่ามุกมันแก้วนี่
โอ้ ยมือแรงนะครับมือแรง
ยังมือแรงสุดยอดเลยนี่ฟาดเข่ามุกมันแก้ว
ครับ หอดว่าแรงครับตื่นเช้ามาแดดโป้มพูครับตะเวนกำลังนี่คืนนี้
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด
ปัดมือพอหมดแล้วครับมันฮ้อน
เออ เออครับครับ ได้ครับปลาน้องสองเลย
นี่แล้วครับผ่านมาเบิ่งหนองใหญ่เลย
โอ้แม่งพี่บ่โอ้น้องสองพี่บ่
แรงน้ำพอได้หดเน่า
อืม
ป้าเนี่ยปลูกข้าปลูก
เออ ครับครับครับ
ไทย
โอ้ยมันแก้วกับหลาย
พงศธรไปเรื่อย
หลายหลายหลายดูครับเนาะ แบบ สี่ปีห้าปีมันอยู่ตัวแล้วเขาก็เลยบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะ
ครับ
มันบ่ได้ใส่น้ำหลายเพราะ
ถ้ามันโฮมมันโฮมแล้วน้ำกับบ่ระเหยหนี้
โอ้บ่เปลืองน้ำ โอ้ขุดแบบ
ครับ
เอาแบบเป็นคล้องใส่ไก่เลยบ่เนี่ยครับนี่
ครับนี่เนี่ยโคกหนองนา
โอ้แบบแบบเฮ็ดแบบคือเขาว่าเป็นคล้องใส่ไก่ไปเลยเนาะ
ครับ
โอ้ขุดเลิกบ่ครับนี่เลิกบ่นี่
น้ำ สองเมตรนึงครับสองเมตรนึงครับ
สองเมตรนึง ห้อย
มันหอดหินขุดต่อบ่ได้
ปลา โอ้เป็นเฮือนปลาแบบดีเนาะอันปลา
โอ้นี่แหละครับต้นปาล์มต้นยังครับ
อันนี้ยังครับปลาเป็นบ่นี่ ปลามโอ้ตัด
ปาล์ม
แต่หาบ่ยากเนาะห้างปลาไหม
อ่า พันธุ์ต่างประเทศก็มีครับนี่มาจากดูไบ
อืม อันนี้ครับมาจากดูไบน่ะ
นี่นะครับปาล์มดูไบครับ
ปลามดูไบบ่นี่
ครับพอเป็นหมากครับ
บ่เป็นมา
ครับเบิ้งแต่ใบมัน
เออ เบิ่งแต่ใบมันเอาไปเห็นเนาะเห็นเห็นห้างปลา
<laughs> ครับ
เอาไปเห็นห้างปลาแน่มึงหุ่นหลายแน่ห้างปลาลง
ครับ ปลา
นี่พันธุ์ปลาอย่างไรครับ
เบิ้ง อันนี้ก็ปลาตะเพียนปลายี่สบ้
โอ ห้องใส่ไก่แบบงามเลยตอนนี้
ปลานี่ก็ปลาธรรมศาสตร์น้ำครับ
เออ
โพดุนมาน้ำรวดหมดครับแถวนี้
โอ้ สมกับว่า
ว่ายังมือแรงนี่ย่านครับปลาบอนแห้งหลาย
ครับ สมกับว่าบ่สมกับว่าบ่แม่นไอ้ไอ้เนี่ยก็เออเทวดาบ่เนี่ยครับแบบว่า
เออเทวดาหดน้ำให้ที
บ่ได้หดอ่ะ โอ้เทวดาหดน้ำให้
ยังไม่ได้ใส่ครับนี่
เพราะว่า เพราะว่าต้นบ่ได้ใส่เลยแม่มาเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งสภาพแล้วโอ้
ไม่ได้ใส่ครับ มันเก่าแล้วครับพูดเลย
เทวดาเทวดาหดน้ำให้อีหลีเพราะว่านี่บ่บ่บ่เคยทำงานจักเทื่อเนี่ยเบิ่งนี่เออมันมัน
ครับ ยังไม่ต้องครับมันก็ยาห่มเมดอะครับ
มันบ่ได้ทำงานเทื่อโอ้สุดยอดเลยยาหุ่มเบิดเลยเทวดาหดให้มา
<laughs> ยาห่มมาแล้วยังไม่ได้ใส่
สวนไร่มะนาวภูริพัฒน์นี่มีแต่เทวดาหดให้
ครับเทวดา
น้ำนี่บ่บ่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่
เออบ่บ่ค่อยได้ใส่ว่ายังไงเออบ่ได้ค่อยได้ใส่
นี่คือผลดีคือหนึ่งเขาปลูกพืชชิดกัน
เอ อ
ปลูกพืชชิดกันแล้วไอ้ความชื้นมันสิบ่ระเหยหนี
เอา มันห่ม โอ้ความชื้นมันพ่อ
ครับความชื้นพ่อมันแดดส่องบ่ฮอด
โอ้ เออ เลยเลยเรื่องน้ำนี่เลยเลยระบบการการจัดการน้ำเลยบ่บ่ต้องมันว่าไง
ครับ อ่ามันก็ ยืดยืดการหดน้ำออกไปได้
โอ้การทดน้ำเขาก็เลยบ่อันนี้โอ้สุดยอด
จนที่ปีใหม่เรายังบ่ได้หดน้ำยังใบเขียวคือเก่า
อื มครับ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 แต่วันนี้มันคือคือคือกันกับเขาเฮ็ดกันเนี่ยก็เขาออกคุกคุมือไหมโมเดลโคกน้อง้นานี่ไหม
โอ เนี่ยครับอัน
เขาเจ้าเฮ็ดที่หลังเฮามันคือเรื่องของโคกโคกโคกไอ้โคกโคกน้องนานี่
ครับครับ อันนี้เขาเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เอาต้นนี้ตัวอย่างเขาได้มาจากกันเด้พ่อเพียงบ่เรื่องไหน
เพื่อนก็เลยว่าคือกัน
เริ่มแรกมันดนใจขึ้นมาเฮ็ด
ขุดขุดหนองสาไปหดบักนาวครับหดน้ำตอนแรก
โอ้ที่แรกเออ
ขุดไปขุดมาปีละเล็กละน้อยพวก
อืม อ่า อ่า
เอาดินไปเฮ็ดถนนแน่ก็หายเข้าไป
โอ
ครั้บ
แล้วมันออกมาเนี่ยเท่าที่ย่างเลาะมามันออกมาลักลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงของลอกเก่าเพิ่นเนี่ย
ครับครับพอไปเข้ากับล้อเก่าเพิ่นโอ้ยส่งเสริมครับ
เออมันมันขึ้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 นกันกัน
โอ้ระวังนะครับเดี๋ยวนะครับแตนลามครับ
ตอนนี้มึงรูปแบบ ว้ายแต่นะว้าย
ครับว้ายครับนี่
ว้ายมันมี
แตนลาม
ว้ายมันได้แล่ที่จากกันนี่แต่น้ำนี่
ครับนี่แต่ว่ามีกับสุงามครับ
ว้าย สุดยอด
อยู่ร่วมกันธรรม้ชาติครับ
โอ ได้ห่วยกันมาบ่ระวังมีแตนหลายเบิ่งคักๆครับเขาไปเบิ่งนี่
นี่ครับครับนี่เนี่ยมีรปภอยู่รอบทิศ
โอ้ยได้แล่นกันนี่นี่
ครับ
โอ้ยได้แล่นแบบไงห่วยแตนล่ามหลายเลยครับ
พูดนะครับ นี่ครับรปภครับไฟมาบ่ถือบ่ต้องเนี่ยน้ำรถครับนี่
โอ้ โอ้ ไม่อ๋อมีทุ่งนาเลยครับโอ้ยแบบระวังเลยครับนี่มีทุ่งนาทุ่งนา
ครับ วางไว้เป็นจุดครับรปภ
ปาดฝุ่นแมนเบิดฝุ่นนะครับมีแต่แต่ล่าม
ครับแตนลามครับ
สุดยอดเลยครับแต่ล่าม โอ้ยเห็นบ่ครับเห็นบ่แต่ล่ามแต่ล่าม
โอ้ยเห็นบ่ครับเห็นบ่แต่ล่ามแต่ล่าม
โอ้ยระวังมีทุ่งนาเลยมีทุ่งนาโอ้ยอย่าเข้าใกล้เด้อนั่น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 
ธรรมชาติ
เห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวได้แลนวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาเกียร์มาเนี่ยนั่น
เขาอยู่กับธรรมชาติครับ
โอ้ยเกือบบ่บอกเลยนั่นเกือบบ่บอกเลยว่าพี่แต่ล่ามนั่นเกือบเป็นผมไปพิงมันนี่นั่น
อ่า ครับ
โอ้ยใครอยู่บอกกันทันน่ะนะกันบ่บอกกันแล้วโอ้ยเดี๋ยวแลนนี่จากกันเลยมึงเนี่ย
นี่นี่
ตาใครตาตูเมื่อนี่นี่
เขาเฮ็ดสวนบ่ต้องมีหัว
โอ้ยมือนี่แวะผ่านมามาพอเห็นป้ายมา ว่าว่าเป็นมีแต่บักนาวมันบ่แม่นมาเบิ่งเอามาให้ขึ้นป้ายไว้ว่ามักไร่มะนาวภูมิพัฒน์ว่าซั่นมามามันบ่เป็นไร่ไร่ไร่มะนาวมันเป็นเกษตรพอเพียงผสมผสานไปทั้งหมดเลย โอ้สุดยอดสุดยอด